สวัสดีค่ะ อันนี้ จากช่อง YouTube นะคะค้าขายสายกินของเรา ฉากข้างหลังของเราก็คืออยู่ตลาดนัดนะคะ ค้าขายสายกินนะคะ เข้ากับช่องเราเลย วันนี้จะพามากิน
แม่ถ้ามันเริ่มเย็น
จ้าที่ไหนเรียกอะไรมั่งคะ พอดีได้มา
แม่
ลูกเม่าหรือว่าหมักเมานะคะเนาะ
ลูกเมา
มาค่ะ แล้วก็มีมะขามอ่อนนะคะ แล้วก็หมักยีพวนจ้าทุกคน
แม่เอามาให้หนูหน่อย
เอาอะไรลูก
ต้องเอาเยอะ เอาอันเดียวแม่
เราจะมากินมันมีน้ำจิ้มสองแบบนะคะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่ป้านะอาและแฟนช่องค้าขายสายกินนะคะ มีน้ำจิ้มสองแบบค่ะอันนี้คือแจ่วปลาร้าแล้วก็มีแจ่วพริกเกลือกะปินะคะ เอาอันไหนดี น้ำลายไหลบอค่ะ มาค่ะคำแรกคำแรกพริกเกลือนะคะ ยั่วๆค่ะ ไม่ได้มาอวดนะคะ ไม่ได้มายั่วนะคะ เหนือคำบรรยาย ไม่รู้จะพูดคำไหนดี
แม่จะฝนตกก็ไม่เป็นไร
ฝนก็ตก ขายของก็เงียบ
กินเต็มสองฝั่ง
เริ่มหิว เริ่มง่วง อันนี้ถือว่า ช่วยได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน
เต็มสองฝั่งโขง
ไม่ใช่ลูก ค้าขายสายกินนี้ แจ่วปลาร้ากับหมักเม่า ลูกเม่าเด้อ ลูกใหญ่มาเลยเลย พวงใหญ่มาก
ทุกคนอยากกินนะ
บรรยากาศ เพลงก็มีให้ฟัง ฝนตกลินลิน โอ้ย น้องอย่าจิ้มเยอะ ต่อด้วยมะขามอ่อน ก็ตกลินลินขายของก็เงียบ บรรยากาศ โอ้เหนือคำบรรยายจริงๆ
ไม่ตกแม่ ฝนตกแล้ว แก้มสองฝั่งโขง อ่ะเปรี้ยว
ชอบใครชอบมันนะคะมักไผมักมันเด้อมุเจ้า ถ้าอยากกินงานก็หาสื่อหามากินได้ วันนี้ช่องค้าขายสายกินของเราพามากินเม่า หมากเม่า มะขามอ่อน หมากขี้พวน เผ็ดไหมลูกอย่ากินเยอะ พอแล้วน้องอย่าจิ้มเยอะขนาดนั้น
เปรี้ยวแม่
ลูกชายก็กินของเปรี้ยวเก่งเก่ง เอาละค่ะ เดี๋ยววันหน้า มีของกินอะไรที่แปลกแหวกแนว เดี๋ยวจะมากินมาถ่ายให้ดู วันนี้จบเพียงเท่านี้นะคะ จากช่องค้าขายสายกินของเราค่ะ ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ